สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ตอนที่ 14 การวิเคราะห์รอยเลือดและการตั้งคำถามถึงพยาน ในเช้าวันรุ่งขึ้นองค์ชายสามหลี่เจิ้นมีรับสั่งให้จางซินเข้าพบอีกครั้งที่ตำหนักของพระองค์ท่ามกลางความเงียบงันและสายตาจับจ้องของขันทีและผู้ช่วยคนสนิทบรรยากาศภายในห้องโถงยังคงเคร่งขรึมแต่จางซินสัมผัสได้ถึงกระแสความสนใจที่แผ่ซ่านออกมาจากองค์ชายสามไม่ใช่ความไม่ไว้วางใจอย่างที่ผ่านมาแต่เป็นความใคร่รู้ที่ก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆหลังจากที่พระองค์ได้ฟังคำวิเคราะห์ของเธอเมื่อวันก่อน เจ้ากล่าวถึงรูปแบบการกระเด็นของเลือดอย่างไรหลิวเหมยองค์ชายสามเอ่ยขึ้นในที่สุดน้ำเสียงของพระองค์เรียบเรื่อยแต่เต็มไปด้วยความต้องการที่จะได้รับคำอธิบายที่กระจ่างชัดจางซินรับรู้ได้ว่านี่คืออีกหนึ่งการทดสอบและเป็นโอกาสที่เธอจะได้เจาะลึกลงไปในหลักฐานที่มองไม่เห็นให้องค์ชายสามได้เข้าใจ จางซินโค้งคำนับอย่างนอบน้อมก่อนจะเริ่มอธิบายอย่างใจเย็นทูลองค์ชายสามหากเลือดกระเด็นออกจากการถูกแทงย่อมมีทิศทางและลักษณะเฉพาะเพคะเธอเลือกที่จะไม่ใช้ศัพท์แสงทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนแต่พยายามเปรียบเทียบกับสิ่งที่คนในยุคนั้นพอจะจินตนาการได้เธอใช้มือประกอบท่าทางง่ายๆเพื่อให้องค์ชายสามเห็นภาพตามเช่นหากแทงจากด้านหน้าเลือดมักจะพุ่งไปด้านหลังหรือหากมีการดึงอาวุธออกอย่างรวดเร็ว ก็อาจจะมีเลือดกระเด็นเป็นเส้นไปตามทิศทางที่อาวุธถูกดึงออกเพคะการอธิบายของเธอราบรื่นและดูเป็นธรรมชาติราวกับสิ่งที่เธอพูดเป็นเรื่องสามัญสำนึก องค์ชายสามยังคงนิ่งเงียบแต่แววตาของพระองค์ฉายความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆพระองค์เคยได้ยินหมอหลวงบรรยายลักษณะบาดแผลและการเสียชีวิตแต่ไม่มีใครเคยอธิบายรายละเอียดของรอยเลือดได้ชัดเจนและมีตรรกะเช่นนี้มาก่อน ตามบันทึกการชันสูตรหมอหลวงรายงานว่าองค์หญิงหลิงหลงถูกแทงเพียงครั้งเดียวที่ทรวงอกและเสียชีวิตในเวลาอันรวดเร็วเพคะจางซินกล่าวต่อหากเป็นเช่นนั้นรูปแบบการกระเด็นของเลือดที่พบควรจะเป็นไปในทิศทางที่สอดคล้องกับการลงมือเพียงครั้งเดียวและจากจุดที่ถูกแทงเพคะเธอเว้นจังหวะเล็กน้อยแต่หากมีร่องรอยการกระเด็นของเลือดในทิศทางที่ผิดแปลกไปจากนี้หรือกระจายตัวในบริเวณที่ไม่ควรมีคราบเลือดจำนวนมาก นั่นย่อมบ่งชี้ถึงสิ่งผิดปกติเพคะ สิ่งผิดปกติเช่นไรองค์ชายสามถามใบหน้าของพระองค์เริ่มแสดงความสงสัยอย่างชัดเจน เช่นการเคลื่อนย้ายศพเพคะจางซินตอบอย่างมั่นใจหากศพถูกเคลื่อนย้ายหลังจากเสียชีวิตหรือมีการทำความสะอาดบางอย่างในที่เกิดเหตุย่อมจะมีร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงปรากฏให้เห็นเพคะเธอระมัดระวังในการใช้คำพูดเพื่อไม่ให้ฟังดูเป็นการกล่าวหาใครโดยตรงแต่เป็นการตั้งข้อสังเกตจากหลักฐาน เจ้าได้เห็นรายงานการชันสูตรและแผนผังแล้วองค์ชายสามเอ่ยเจ้าพบสิ่งผิดปกติเหล่านั้นหรือไม่ จางซินพยักหน้าเล็กน้อยทูลองค์ชายสามในแผนผังตำหนักที่หม่อมฉันได้รับมามีการกล่าวถึงคราบเลือดจำนวนมากที่พื้นเพคะแต่กลับไม่มีการระบุถึงร่องรอยการต่อสู้ที่ชัดเจนหรือข้าวของที่เสียหายจากการปะทะเลยเพคะซึ่งโดยปกติแล้วหากมีการฆาตกรรมย่อมต้องมีการต่อสู้หรือการพยายามป้องกันตัวและข้าวของเครื่องใช้ก็ย่อมได้รับความเสียหายบ้างไม่มากก็น้อยเพคะ คำกล่าวนี้ทำให้องค์ชายสามต้องชะงักพระองค์ไม่ได้คิดถึงประเด็นนี้มาก่อนบันทึกของหมอหลวงเน้นไปที่สาเหตุการตายและลักษณะบาดแผลแต่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับสภาพแวดล้อมโดยรวมของที่เกิดเหตุมากนัก อีกประการหนึ่งเพคะจางซินกล่าวต่อหากการเสียชีวิตเกิดขึ้นในเวลาอันรวดเร็วอย่างที่หมอหลวงรายงานเหตุใดจึงมีเพียงปิ่นหยกของหม่อมฉันที่ถูกพบอยู่ข้างพระวรกายเพียงชิ้นเดียวเพคะเธอเน้นย้ำถึงจุดที่ขัดแย้งไม่มีสิ่งของอื่นใดตกหล่นอยู่เลยหรือเพคะไม่มีร่องรอยของฆาตกรที่แท้จริงเลยหรือเพคะ สิ่งนี้ย่อมเป็นเรื่องที่น่าสงสัยอย่างยิ่งเพคะ องค์ชายสามเริ่มใช้ความคิดอย่างหนักพระองค์เข้าใจแล้วว่าจางซินกำลังชี้ให้เห็นถึงความผิดปกติของหลักฐานที่ถูกนำเสนอซึ่งดูเหมือนจะถูกเตรียมการมาอย่างดีแล้วพยานที่เห็นเจ้าอยู่ใกล้ตำหนักองค์หญิงเล่า เจ้าสงสัยอย่างไรองค์ชายสามถามต่อน้ำเสียงของพระองค์ไม่ได้เย้ยหยันอีกต่อไป แต่กลับเต็มไปด้วยความใคร่รู้และต้องการคำตอบ พยานผู้นั้น หม่อมฉันเชื่อว่าถูกจัดฉากขึ้นมาเพคะจางซินตอบอย่างมั่นใจดวงตาของเธอฉายแววเฉียบคมราวกับเครื่องสแกนที่มองทะลุความจริง ในคำให้การของนางกำนัลผู้นั้นกล่าวเพียงว่าเห็นคุณหนูหลิวเดินอยู่ใกล้ตำหนักองค์หญิงในช่วงเวลาก่อนที่จะพบศพไม่นานเพคะ เธอเน้นคำว่าเห็นไม่มีรายละเอียดอื่นใดนอกจากการเห็นเพียงเท่านั้นเพคะไม่มีการระบุว่าพยานผู้นั้นเห็นหม่อมฉันกำลังทำอะไรหรือมีท่าทีผิดปกติหรือไม่เพคะ การที่พยานปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับปิ่นหยกของหม่อมฉันที่ถูกนำไปวางไว้ที่เกิดเหตุนั้น ยิ่งตอกย้ำว่าพยานผู้นั้นอาจถูกจัดฉากขึ้นมาเพคะจางซินกล่าวต่อไปอย่างไม่เกรงกลัวการมีพยานเท็จปรากฏขึ้นพร้อมกับหลักฐานที่ถูกจัดฉากยิ่งบ่งบอกว่านี่คือแผนการที่ถูกวางไว้อย่างรอบคอบไม่ใช่เพียงการลงมือฆ่าโดยไร้ซึ่งจุดประสงค์อื่นเพคะ คำกล่าวของจางซินทำให้องค์ชายสามต้องครุ่นคิดอย่างหนักพระองค์เริ่มเห็นภาพของการจัดฉากที่ซับซ้อนตามที่จางซินกล่าวไม่ใช่แค่การฆาตกรรมแต่เป็นการวางแผนเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจและปรักปรำผู้อื่นซึ่งสอดคล้องกับจุดประสงค์แอบแฝงของพระองค์ในการเปิดโปงกลุ่มอำนาจมืดในวังหลวง เจ้าคิดว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังไม่ใช่แค่ฆาตกรธรรมดาอย่างนั้นหรือองค์ชายสามถามย้ำอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าพระองค์เข้าใจถูกต้อง เพคะหม่อมฉันเชื่อว่าเป็นการวางแผนที่ซับซ้อนและมีเป้าหมายมากกว่าแค่การสังหารองค์หญิงเพคะจางซินตอบเสียงหนักแน่นผู้ที่อยู่เบื้องหลังย่อมต้องเป็นผู้ที่มีอิทธิพลมากพอที่จะบงการนางกำนัลให้เป็นพยานเท็จได้ และยังสามารถเข้าถึงปิ่นหยกของหม่อมฉันและนำไปวางไว้ในที่เกิดเหตุได้อย่างแยบยลเพก องค์ชายสามเงียบงันไปชั่วขณะพระองค์หันไปมองขันทีคนสนิทที่ยืนอยู่ด้านข้างขันทีผู้นั้นโค้งคำนับเล็กน้อยเป็นสัญญาณว่าสิ่งที่จางซินกล่าวมานั้นมีน้ำหนักและสมควรแก่การพิจารณา หากเป็นเช่นนั้น เจ้าคิดว่าใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังแผนการทั้งหมดนี้ องค์ชายสามถาม สายตาของพระองค์คมกริบราวกับจะเจาะลึกเข้าไปในจิตใจของจางซิน จางซินรู้ดีว่านี่คือโอกาสสำคัญที่จะเปิดเผยความจริงบางอย่างแต่ก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเธอไม่สามารถกล่าวหาใครโดยตรงได้หากยังไม่มีหลักฐานที่แน่นหนาพอ ทูลองค์ชายสามหม่อมฉันยังไม่สามารถระบุตัวผู้บงการที่แท้จริงได้เพคะ จางซินตอบด้วยความสุขุม แต่จากข้อมูลที่หม่อมฉันได้รับมา ผู้ที่สามารถเข้าถึงปิ่นหยกของหม่อมฉันและนำไปวางไว้ในที่เกิดเหตุได้ย่อมเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับหม่อมฉันหรือเป็นผู้ที่มีอำนาจและอิทธิพลมากพอที่จะบงการผู้อื่นเพคะ เธอพยายามสร้างเงื่อนงำเพิ่มขึ้น โดยการจำกัดวงของผู้ต้องสงสัยให้แคบลง ซื่อเจียบ่าวรับใช้ของหม่อมฉันให้ข้อมูลว่ามีเพียงท่านเสนาบดีซ้ายคุณหนูใหญ่หลิวท่านฮูหยินใหญ่และตัวซื่อเจียเองเท่านั้นเพคะที่รู้ว่าปิ่นหยกนั้นเป็นของหม่อมฉันและเก็บไว้ที่ใดเพคะจางซินกล่าวพลางสบตากับองค์ชายสามเพื่อย้ำให้เห็นถึงความเป็นไปได้ของผู้บงการ องค์ชายสามหรี่ตาลงเล็กน้อยพระองค์กำลังประมวลผลข้อมูลที่จางซินให้และเชื่อมโยงกับสิ่งที่พระองค์ได้สืบสวนมาอย่างลับๆพระองค์ทราบดีถึงความขัดแย้งภายในจวนเสนาบดีซ้ายและความทะเยอทะยานของคุณหนูใหญ่หลิว เจ้าหมายถึงคนในจวนของเจ้าอย่างนั้นหรือองค์ชายสามถามน้ำเสียงของพระองค์เริ่มมีแววแห่งความเย็นชาเล็กน้อยหากเป็นจริงดังที่จางซินกล่าวนั่นหมายถึงความสกปรกที่ซ่อนอยู่ภายในชนชั้นสูง หม่อมฉันมิอาจกล่าวเช่นนั้นได้เพคะจางซินตอบอย่างชาญฉลาดเธอไม่ต้องการกล่าวหาใครโดยที่ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะมัดตัวหม่อมฉันเพียงแต่ชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้จากข้อมูลที่มีอยู่เพคะเธอเว้นจังหวะเล็กน้อยและหม่อมฉันเชื่อว่าผู้ที่ต้องการปรักปรำหม่อมฉันย่อมมีแรงจูงใจบางอย่างที่สำคัญเพคะไม่ว่าจะเป็นความอิจฉาริษยาการต้องการผลประโยชน์ทางการเมืองหรือการต้องการกำจัดหม่อมฉันออกไปให้พ้นทางด้วยเหตุผลอื่นใดเพคะ องค์ชายสามพยักหน้าช้าๆคำพูดของจางซินมีเหตุผลและตรงประเด็นพระองค์เริ่มเชื่อมั่นในความสามารถที่ไม่ธรรมดาของหลิวเหมยผู้นี้แล้ว เอาเถิดหลิวเหมยองค์ชายสามกล่าวในที่สุดน้ำเสียงของพระองค์ไม่ได้เรียบเฉยอย่างที่เคยแต่กลับมีแววของความสนใจอย่างแท้จริงข้าจะให้เจ้าตรวจสอบปิ่นหยกนี้ให้ละเอียด หากเจ้าพบสิ่งใดที่น่าสนใจ จงแจ้งให้ข้าทราบทันทีพระองค์ตัดสินใจมอบปิ่นหยกให้อยู่ในความดูแลของจางซินชั่วคราว พร้อมทั้งเพิ่มระดับการคุ้มครองและเริ่มส่งผู้ติดตามที่ไว้ใจได้ไปช่วยอำนวยความสะดวกในการสืบสวน เพื่อให้จางซินสามารถเข้าถึงข้อมูลและสถานที่ต่างๆในวังได้ง่ายขึ้น จางซินโค้งคำนับอย่างนอบน้อมที่สุดขอบพระทัยเพคะองค์ชายสามหม่อมฉันจะไม่มีวันทำให้พระองค์ผิดหวังเพคะเธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เมื่อได้รับอนุญาตให้กลับจางซินก็เดินออกไปจากตำหนักองค์ชายสามพร้อมกับซื่อเจียแสงแดดยามสายที่สาดส่องลงมาดูสว่างสดใสกว่าที่เคยสองเท้าของหลิวเหมยที่เคยบอบบางบัดนี้กลับก้าวเดินอย่างมั่นคงและเปี่ยมด้วยความหวังเธอรู้ว่าภารกิจข้างหน้ายังอีกยาวไกลแต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเธอก็จะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาอีกต่อไปการเป็นนักสืบสวนคดีอาชญากรรมทางนิติวิทยาศาสตร์ผู้เก่งกาจของเธอจะต้องพิสูจน์ความจริงและนำความยุติธรรมกลับคืนมาให้ได้ไม่ว่าจะอยู่ในยุคสมัยใดก็ตาม ตอนที่ 15 รอยปริศนาบนปิ่นหยกและการทดสอบความไว้วางใจ ในยามบ่ายที่แสงแดดอ่อนลงเล็กน้อยองค์ชายสามหลี่เจิ้นมีรับสั่งให้จางซินไปยังท้องพระคลังหลวงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เก็บสมบัติล้ำค่าและหลักฐานสำคัญของราชวงศ์จางซินรู้สึกตื่นเต้นระคนประหม่านี่เป็นครั้งแรกที่เธอจะได้ก้าวเข้าไปในสถานที่สำคัญเช่นนี้และที่สำคัญกว่านั้นคือเธอจะได้เห็นปิ่นหยกชิ้นนั้นอีกครั้งซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่นำพาเธอมายังอดีตและยังเป็นหลักฐานสำคัญในคดีนี้ด้วย เมื่อไปถึงท้องพระคลังองค์ชายสามประทับยืนรออยู่แล้วโดยมีขันทีและทหารยามเฝ้าอารักขาอย่างเข้มงวดบรรยากาศภายในห้องโถงกว้างใหญ่เย็นเยือกกว่าด้านนอกผนังประดับด้วยตู้ไม้แกะสลักอย่างวิจิตรบรรจงภายในบรรจุวัตถุโบราณล้ำค่ามากมายองค์ชายสามผายมือไปยังกล่องไม้เก่าแก่ที่วางอยู่บนแท่นบูชาตรงกลางห้อง ปิ่นหยกที่เจ้ากล่าวถึงอยู่ในกล่องนี้องค์ชายสามเอ่ยขึ้นน้ำเสียงของพระองค์ยังคงเรียบเรื่อยแต่แววตาที่จับจ้องมาที่จางซินนั้นเต็มไปด้วยการประเมินเจ้าลองตรวจสอบดูเถิดว่ามีความผิดปกติใดหรือไม่ จางซินโค้งคำนับอย่างนอบน้อมเธอเดินเข้าไปใกล้กล่องไม้นั้นอย่างช้าๆหัวใจเต้นระรัวด้วยความคาดหวังขันทีเปิดกล่องออกช้าๆเผยให้เห็นปิ่นหยกหมดสีเขียวเข้มเกือบดำที่วางอยู่ภายในแสงจากโคมไฟที่ส่องกระทบทำให้เนื้อหยกดูละเอียดราวกับน้ำแข็งที่จับตัวเป็นก้อนด้ามจับแกะสลักเป็นรูปมังกรเลื้อยพันอย่างวิจิตรบรรจงดวงตาของมังกรประดับด้วยอัญมณีสีแดงก่ำขนาดเล็ก ทันทีที่เห็นปิ่นหยกจางซินสัมผัสได้ถึงพลังงานลึกลับที่แผ่ออกมาจากมัน พลังงานที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ที่เธอรู้จักความรู้สึกเย็นยะเยือกที่เคยสัมผัสในห้องปฏิบัติการเมื่อครั้งแรกที่เธอจับมันกลับมาอีกครั้งมันไม่ใช่ความเย็นแบบอุณหภูมิต่ำแต่เป็นความเย็นที่แทรกซึมลึกเข้าไปในทุกอนูของเซลล์เหมือนมันเป็นน้ำแข็งที่ไม่มีวันละลายจางซินใช้ถุงมือผ้าบางๆที่ซื่อเจียจัดหาให้หยิบปิ่นหยกขึ้นมาอย่างระมัดระวังเธอรู้สึกถึงน้ำหนักของมันที่หนักกว่าที่คิดไว้มากนัก ทูลองค์ชายสามหม่อมฉันสังเกตเห็นรอยขีดข่วนเล็กๆบริเวณหัวมังกรบนปิ่นหยกนี้เพคะจางซินกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังพลางชี้ให้องค์ชายสามดูรอยที่เธอเพิ่งค้นพบรอยนั้นดูเหมือนจะไม่ได้เกิดจากการใช้งานปกติแต่คล้ายกับการถูกกระแทกหรือถูกเสียดสีกับวัตถุแข็งบางอย่างเธอใช้ปลายนิ้วลูบไล้ไปตามรอยนั้นอย่างเบามือพยายามประเมินลักษณะการเกิดของมันรอยนี้ดูเหมือนจะไม่ได้เกิดจากการใช้งานในชีวิตประจำวันเพคราวกับว่าปิ่นหยกนี้ถูกนำไปใช้งานในลักษณะที่รุนแรงหรือถูกทิ้งลงพื้นอย่างไม่ระมัดระวังเพคะ องค์ชายสามโน้มตัวเข้ามาดูใกล้ๆพระองค์ไม่เคยสังเกตเห็นรอยนี้มาก่อนรอยขีดข่วนเช่นนี้บ่งบอกสิ่งใดพระองค์ถาม รอยขีดข่วนเช่นนี้อาจบ่งบอกถึงลักษณะการนำไปวางการทำตกหรือการเคลื่อนย้ายปิ่นหยกอย่างเร่งรีบเพคะจางซินอธิบายหากเป็นหลิวเหมยใช้เองย่อมต้องหวงแหนและระมัดระวังไม่น่าจะเกิดรอยลักษณะนี้ขึ้นได้เพคะคำพูดนี้ยิ่งตอกย้ำถึงความเป็นไปได้ของการจัดฉาก จางซินยังคงพลิกปิ่นหยกไปมาพยายามมองหาร่องรอยอื่นๆที่อาจถูกมองข้ามไปดวงตาของเธอจับจ้องไปที่ลวดลายแกะสลักที่ซับซ้อนมันดูเหมือนสัญลักษณ์โบราณที่เชื่อมโยงกันเป็นวงจรหรือแผนที่บางอย่างซึ่งเธอไม่เคยเห็นมาก่อนในตำราประวัติศาสตร์ใดๆและสีของปิ่นหยกหมดนี้เพคะแม้จะงดงามแต่ก็ดูเหมือนจะเข้มและมืดมนกว่าหยกทั่วไปเพคะราวกับมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ภายในจางซินกล่าวเธอเลือกที่จะใช้คำที่คลุมเครือเพื่อไม่ให้ใครสงสัยเรื่องที่เธอมาจากอนาคตแต่ก็ชัดเจนพอที่จะดึงดูดความสนใจขององค์ชายสามเธอจดจำความรู้สึกที่ปิ่นหยกเปล่งแสงเจิดจ้าและดึงเธอข้ามมิติมาได้ดี พลังงานนั้นเป็นสิ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้ พลังงานองค์ชายสามเลิกคิ้วขึ้นด้วยความสงสัยพระองค์มองปิ่นหยกในมือของจางซินด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยพระองค์ไม่เคยเชื่อเรื่องโชคลางหรือพลังลึกลับแต่คำพูดของจางซินกลับทำให้พระองค์รู้สึกบางอย่าง เพคะมันเป็นความรู้สึกที่บอกมิถูกเพคะจางซินตอบราวกับว่าปิ่นหยกนี้มิได้เป็นเพียงวัตถุโบราณธรรมดา แต่มันมีความสำคัญบางอย่างที่ซ่อนเร้นอยู่เพคะ เธอพยายามเชื่อมโยงความรู้สึกส่วนตัวเข้ากับหลักฐานที่จับต้องได้ เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ หากองค์ชายสามทรงอนุญาตหม่อมฉันอยากจะตรวจสอบรายละเอียดของปิ่นหยกนี้ให้ละเอียดยิ่งขึ้นเพคะจางซินเสนอเธอต้องการเวลาที่จะได้สัมผัสและวิเคราะห์ปิ่นหยกนี้อย่างเต็มที่โดยปราศจากสายตาจับจ้องของผู้อื่นเธอรู้ว่าปิ่นหยกนี้คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดและอาจเป็นกุญแจสำคัญในการคลี่คลายปริศนาทั้งหมดด้วย องค์ชายสามยังคงจ้องมองจางซินด้วยสายตาที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมพระองค์เริ่มเห็นว่านางมีความสามารถที่น่าทึ่งจริงแม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมดแต่หลักการที่จางซินอธิบายนั้นมีเหตุผลรองรับและชี้ให้เห็นถึงจุดที่คดีนี้มีความซับซ้อนเกินกว่าที่หมอหลวงหรือนักสืบทั่วไปจะมองเห็นความสุขุมรอบคอบและความสามารถในการสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของจางซินทำให้พระองค์ประหลาดใจอย่างยิ่ง เอาเถิดหลิวเหมยองค์ชายสามกล่าวในที่สุดน้ำเสียงของพระองค์ไม่ได้เรียบเฉยอย่างที่เคยแต่กลับมีแววของความสนใจอย่างแท้จริงข้าจะให้เจ้าตรวจสอบปิ่นหยกนี้ให้ละเอียด หากเจ้าพบสิ่งใดที่น่าสนใจ จงแจ้งให้ข้าทราบทันทีพระองค์ตัดสินใจมอบปิ่นหยกให้อยู่ในความดูแลของจางซินชั่วคราวพร้อมทั้งเพิ่มระดับการคุ้มครองและเริ่มส่งผู้ติดตามที่ไว้ใจได้ไปช่วยอำนวยความสะดวกในการสืบสวน จางซินรู้สึกถึงแสงแรกแห่งความหวังที่สาดส่องเข้ามาในชีวิตที่มืดมิดของเธอนี่คือการทดสอบครั้งสำคัญที่เธอต้องผ่านไปให้ได้ เธอได้รับความไว้วางใจจากองค์ชายสามแล้วซึ่งนับเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เธอโค้งคำนับอย่างนอบน้อมที่สุดขอบพระทัยเพคะองค์ชายสามหม่อมฉันจะไม่มีวันทำให้พระองค์ผิดหวังเพคะเธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เมื่อได้รับอนุญาตให้กลับจางซินก็เดินออกไปจากท้องพระคลังหลวงพร้อมกับปิ่นหยกหมดที่อยู่ในมือและซื่อเจียที่ยืนรออยู่ด้านนอกแสงแดดยามบ่ายที่สาดส่องลงมาดูสว่างสดใสกว่าที่เคยสองเท้าของหลิวเหมยที่เคยบอบบางบัดนี้กลับก้าวเดินอย่างมั่นคงและเปี่ยมด้วยความหวังเธอรู้ว่าภารกิจข้างหน้ายังอีกยาวไกลแต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเธอก็จะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาอีกต่อไป เมื่อกลับถึงจวนเสนาบดีซ้ายจางซินก็ตรงไปยังห้องของหลิวเหมยทันทีเธอวางปิ่นหยกลงบนโต๊ะไม้เก่าๆอย่างระมัดระวังและใช้ผ้าสะอาดเช็ดทำความสะอาดมันอย่างช้าๆเธอต้องการมองเห็นทุกรายละเอียดของมันให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้ดวงตาของเธอจับจ้องไปที่ลวดลายแกะสลักรูปมังกรอย่างพินิจพิเคราะห์ ซื่อเจียเจ้าช่วยหาผ้าขาวบางๆมาให้ข้าได้หรือไม่จางซินเอ่ยถาม ซื่อเจียพยักหน้ารับคำก่อนจะไปหยิบผ้าขาวบางๆมาให้จางซินใช้ผ้าขาวนั้นคลุมปิ่นหยกไว้บางส่วนและใช้แสงจากตะเกียงน้ำมันส่องดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่อาจถูกมองข้ามไปเธอพยายามมองหารอยนิ้วมือหรือร่องรอยอื่นๆที่อาจหลงเหลืออยู่บนปิ่นหยกแม้จะรู้ว่าในยุคนี้ไม่มีเทคโนโลยีในการตรวจลายนิ้วมืออย่างละเอียด แต่ก็เป็นไปได้ว่าอาจมีรอยนิ้วมือที่พอจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าหากมีการสัมผัสอย่างรุนแรง รอยขีดข่วนนี้เกิดจากการถูกเสียดสีกับโลหะบางอย่างนั้นหรือ จางซินพึมพำกับตัวเอง เธอพยายามจินตนาการถึงสถานการณ์ที่ทำให้เกิดรอยนี้ขึ้นหากฆาตกรนำปิ่นหยกไปวางไว้ในที่เกิดเหตุอย่างเร่งรีบหรือทำมันตกอาจเป็นไปได้ว่ามันไปเสียดสีกับเครื่องประดับหรือส่วนหนึ่งของอาวุธ เธอหลับตาลงอีกครั้งพยายามสร้างภาพเหตุการณ์ขึ้นในจินตนาการปิ่นหยกที่ส่องแสงเจิดจ้าในห้องปฏิบัติการการถูกดึงข้ามมิติเข้ามาในร่างของหลิวเหมยและปิ่นหยกที่ปรากฏในที่เกิดเหตุฆาตกรรมองค์หญิงหลิงหลงทุกอย่างเชื่อมโยงกันอย่างน่าประหลาดเธอเชื่อว่าปิ่นหยกนี้มีความสำคัญมากกว่าแค่เป็นหลักฐานแต่มันคือกุญแจที่จะนำพาเธอไปสู่ความจริงทั้งหมด ปิ่นหยกนี้ต้องมีอะไรมากกว่าที่เห็นจางซินพึมพำกับตัวเองมันเป็นทั้งจุดเริ่มต้นและอาจเป็นจุดสิ้นสุดของเรื่องราวทั้งหมดนี้ ค่ำคืนนั้นจางซินใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับการวิเคราะห์ปิ่นหยกและทบทวนข้อมูลทั้งหมดที่เธอมีเกี่ยวกับคดีนี้เธอเริ่มวาดผังความคิดในหัวเชื่อมโยงข้อมูลที่ได้จากซื่อเจียรายงานการชันสูตรแผนผังตำหนักและคำให้การของพยานเข้ากับหลักการทางนิติวิทยาศาสตร์ของเธอแม้จะปราศจากเครื่องมือทันสมัยแต่สมองที่เปี่ยมด้วยความรู้และประสบการณ์ของเธอก็ยังคงเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด เธอมองเห็นภาพรวมของคดีที่ซับซ้อนนี้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนี่ไม่ใช่แค่การฆาตกรรมแต่เป็นแผนการที่ถูกวางไว้อย่างแยบยลเพื่อโยนความผิดให้หลิวเหมยและเบี่ยงเบนความสนใจจากการสืบสวนที่แท้จริง ฉันจะต้องหาตัวฆาตกรที่แท้จริงให้เจอไม่ว่าคนผู้นั้นจะทรงอำนาจและซ่อนตัวได้แนบเนียนเพียงใดก็ตามจางซินพึมพำกับตัวเองแววตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและแข็งแกร่งราวกับนักสืบผู้ไม่เคยยอมแพ้ต่อความจริงแม้จะอยู่ในร่างที่บอบบางของหลิวเหมยเธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายทั้งหมดที่รออยู่เบื้องหน้าในราชวงศ์ถังแห่งนี้ ตอนที่ 16 เงาแห่งความไว้วางใจ องค์ชายสามหลี่เจิ้นกลับมายังตำหนักของพระองค์หลังจากพบกับหลิวเหมยที่ท้องพระคลังหลวงพระองค์นั่งลงบนบัลลังก์อย่างเงียบงันใบหน้ายังคงเรียบเฉยทว่าในพระทัยกลับเต็มไปด้วยความคิดที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อนพระองค์ทบทวนทุกคำพูดทุกท่าทีของหลิวเหมยตั้งแต่แรกพบในห้องโถงที่ตึงเครียดไปจนถึงการวิเคราะห์ปิ่นหยกที่ท้องพระคลังความฉลาดเฉลียวเกินวัยไหวพริบปฏิภาณที่เฉียบคมและความกล้าหาญที่ผิดแผกไปจากหลิวเหมยที่พระองค์รู้จักหรือแม้แต่จากคุณหนูสูงศักดิ์ทั่วไปในวังหลวงทำให้พระองค์ประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง พระองค์ยอมรับว่าคำอธิบายของจางซินเกี่ยวกับลักษณะบาดแผลรูปแบบการกระเด็นของเลือดและการจัดฉากคดีนั้นมีน้ำหนักและสอดคล้องกับข้อสงสัยที่พระองค์มีอยู่ภายในใจมาตลอด ในฐานะผู้สืบสวนคดีนี้องค์ชายสามเองก็รู้สึกถึงความผิดปกติของหลักฐานและคำให้การของพยานมาตั้งแต่ต้นทว่าไม่มีใครสามารถชี้ให้เห็นถึงจุดบกพร่องเหล่านั้นได้อย่างมีเหตุผลและเป็นระบบเท่ากับหลิวเหมยผู้นี้พระองค์เริ่มมองเห็นศักยภาพอันมหาศาลของจางซินที่จะช่วยพระองค์ในการเปิดโปงกลุ่มอำนาจมืดในวังหลวงซึ่งนี่คือจุดประสงค์หลักและเป้าหมายที่แท้จริงของพระองค์ในการสืบสวนคดีฆาตกรรมองค์หญิงสี่มาตั้งแต่แรก องค์ชายสามหลับตาลงชั่วครู่ภาพใบหน้าของหลิวเหมยปรากฏชัดเจนในมโนสำนึกดวงตาที่ฉายแววเฉลียวฉลาดเกินกว่าเด็กสาววัย17 ปีทั่วไปความมุ่งมั่นที่ซ่อนอยู่ภายใต้ท่าทีอ่อนแอการใช้คำพูดที่เปี่ยมด้วยตรรกะและความสามารถในการสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่คนอื่นมองข้ามล้วนทำให้พระองค์รู้สึกทึ่งนี่ไม่ใช่แค่คุณหนูที่ถูกปรักปรำแต่เป็นผู้ที่สามารถเป็นหมากสำคัญในการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของพระองค์ องค์ชายสามเรียกขันทีคนสนิทไหอันเข้ามาพบพระองค์มีรับสั่งบางอย่างที่เป็นความลับด้วยน้ำเสียงที่เรียบแต่แฝงด้วยความจริงจังไหอัน เจ้าจงไปที่จวนเสนาบดีซ้ายส่งสารแก่เสนาบดีซ้ายว่าบัดนี้หลิวเหมยได้พ้นจากข้อกล่าวหาเบื้องต้นแล้ว และให้ผ่อนปรนการกักบริเวณนางลง ไหอันค้อมกายรับคำพะยะค่ะองค์ชาย แต่เหตุใดจึง องค์ชายสามยกมือขึ้นห้ามเจ้าไม่ต้องถามอันใดเจ้าจงไปทำตามคำสั่งข้าพระองค์นิ่งไปชั่วครู่อีกประการหนึ่ง เจ้าจงจัดหาองครักษ์เงาที่ไว้ใจได้สองนายไปประจำการที่จวนเสนาบดีซ้ายคุ้มครองความปลอดภัยของหลิวเหมยอย่างลับๆไม่ให้ใครรู้ตัว องครักษ์เงาเลยหรือพะยะค่ะไหอันแสดงสีหน้าประหลาดใจองครักษ์เงาคือหน่วยพิเศษที่องค์ชายสามใช้ในภารกิจลับและอันตรายเท่านั้นบ่งบอกว่าองค์ชายสามให้ความสำคัญกับหลิวเหมยมากเพียงใด ใช่องค์ชายสามตอบสั้นๆและหากหลิวเหมยต้องการสิ่งใดหรือต้องการให้ตรวจสอบข้อมูลใดที่เกี่ยวข้องกับคดีองค์หญิงหลิงหลง เจ้าจงช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่นางอย่างเต็มที่ แต่ทุกอย่างต้องทำอย่างลับๆไม่ให้ผู้อื่นสงสัย ไหอันรับคำสั่งด้วยความเข้าใจแม้จะยังไม่ปฏิปต่อเรื่องราวได้ทั้งหมดแต่เขาเชื่อมั่นในการตัดสินใจขององค์ชายสามเสมอ องค์ชายสามตัดสินใจที่จะร่วมมือกับหลิวเหมยอย่างไม่เต็มใจนักในตอนแรก โดยเห็นว่าเป็นหมากตัวหนึ่งที่จะช่วยให้พระองค์บรรลุเป้าหมายพระองค์ยังคงไม่ไว้วางใจจางซินเต็ม 100% เพราะยังไม่เข้าใจที่มาของความสามารถเหล่านั้นอย่างถ่องแท้แต่พระองค์ยอมรับในความสามารถของเธอและคิดว่าจะใช้ความสามารถนั้นให้เป็นประโยชน์สูงสุดในการเปิดโปงความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้เงามืดของวังหลวง ในอีกด้านหนึ่งที่จวนเสนาบดีซ้ายจางซินได้รับแจ้งจากซื่อเจี๋ยด้วยสีหน้าตื่นเต้นระคนดีใจว่าการกักบริเวณได้ถูกผ่อนปรนลงแล้วและมีทหารยามชุดดำที่ดูน่าเกรงขามมาคอยคุ้มครองอยู่รอบๆห้องของเธอเธอรู้ทันทีว่านี่คือสัญญาณจากองค์ชายสามและคือจุดเริ่มต้นของความร่วมมือ คุณหนูเจ้าขาท่านเสนาบดีบอกว่าองค์ชายสามได้มีรับสั่งให้ผ่อนปรนโทษให้คุณหนูแล้วเจ้าค่ะคุณหนูไม่ต้องถูกขังอยู่ในห้องอีกต่อไปแล้วซื่อเจี๋ยพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นจนแทบจะร้องไห้ด้วยความดีใจ จางซินพยักหน้าเล็กน้อยแม้จะยังคงรักษากิริยาท่าทางที่อ่อนน้อมของหลิวเหมยไว้แต่ภายในใจกลับรู้สึกโล่งอกอย่างที่สุดเธอรู้ว่านี่คือโอกาสที่เธอจะได้รับอิสระในการสืบสวนมากขึ้นและที่สำคัญที่สุดคือเธอได้รับการคุ้มครองจากองค์ชายสามแม้จะเป็นความร่วมมือที่ยังไม่เต็มใจนักในตอนแรกแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญยิ่ง ไม่นานนักผู้ติดตามขององค์ชายสามที่ได้รับคำสั่งจากไหอันก็เข้ามาพบจางซินสารแรกที่ถูกส่งมาเป็นเพียงม้วนกระดาษเล็กๆที่บรรจุคำถามสั้นๆเจ้าคิดว่านอกจากปิ่นหยกแล้ว ยังมีหลักฐานใดอีกที่ถูกจัดฉากขึ้นมา จางซินยิ้มมุมปากเล็กน้อยนี่คือการเริ่มต้นการสืบสวนแบบลับๆระหว่างทั้งสองฝ่ายอย่างแท้จริงเธอรับม้วนกระดาษมาอย่างช้าๆแล้วหยิบพู่กันและหมึกที่ซื่อเจี๋ยเตรียมไว้ให้เมื่อคืนก่อนขึ้นมา เธอเขียนตอบกลับไปอย่างกระชับและตรงประเด็นทูลองค์ชายสามนอกเหนือจากปิ่นหยกแล้วหม่อมฉันเชื่อว่าคำให้การของพยานและลักษณะการตายขององค์หญิงหลิงหลงล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการจัดฉากเพคะเธอเสนอแนวคิดเบื้องต้นที่เธอวิเคราะห์ได้จากข้อมูลที่ได้รับมาและเสนอให้องค์ชายสามตรวจสอบพยานคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคดีด้วย การสืบสวนเชิงรุกของจางซินเริ่มต้นขึ้นในทันทีในแต่ละวันผู้ติดตามขององค์ชายสามจะนำข้อมูลภายในวังหลวงมามอบให้จางซินอย่างสม่ำเสมออาจเป็นสำเนาบันทึกการสอบสวนพยานคนอื่นๆแผนผังตำหนักส่วนอื่นๆของวังหรือแม้แต่ข้อมูลลับเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลที่ต้องสงสัยจางซินใช้เวลาทั้งหมดในการวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้อย่างละเอียดถี่ถ้วนแม้จะไม่มีอุปกรณ์ทันสมัยใดๆแต่เธอก็ใช้สมองอันปราดเปรื่องของเธอเชื่อมโยงจุดต่างๆเข้าด้วยกันอย่างเป็นระบบ จากการวิเคราะห์ข้อมูลใหม่ๆที่ได้รับมาจางซินเริ่มค้นพบข้อผิดปกติเพิ่มเติมที่ยืนยันถึงการจัดฉากอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น เธอพบว่าคำให้การของพยานคนอื่นๆที่ถูกสอบสวนนั้นมีจุดที่ขัดแย้งกันเองหรือมีช่องโหว่ที่ไม่สมเหตุสมผลซึ่งบ่งบอกว่าพยานเหล่านั้นอาจไม่ได้เห็นเหตุการณ์จริงทั้งหมดหรือถูกบงการให้พูดในสิ่งที่ต้องการนอกจากนี้เธอยังพบร่องรอยบางอย่างในแผนผังตำหนักที่เกิดเหตุที่บ่งชี้ถึงการเคลื่อนย้ายวัตถุหรือการทำความสะอาดคราบเลือดอย่างไม่สมบูรณ์บ่งบอกถึงความพยายามปกปิดบางสิ่งบางอย่าง ที่สำคัญที่สุดจางซินเริ่มเจาะจงไปที่คุณหนูใหญ่หลิวอย่างเข้มข้นยิ่งขึ้นจากข้อมูลที่ได้รับเธอพบว่าคุณหนูใหญ่หลิวมีความขัดแย้งกับองค์หญิงหลิงหลงในหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องฐานะทางสังคมความงามหรือแม้แต่ความพยายามในการช่วงชิงความโปรดปรานจากฮ่องเต้นอกจากนี้คำให้การของคุณหนูใหญ่หลิวเองก็มีจุดที่น่าสงสัยหลายอย่างโดยเฉพาะการเร่งรัดให้มีการลงโทษหลิวเหมยอย่างรุนแรงซึ่งดูเหมือนเป็นการต้องการกำจัดหลิวเหมยให้พ้นทางมากกว่าจะเป็นการเรียกร้องความยุติธรรมอย่างแท้จริงจางซินสันนิษฐานว่าคุณหนูใหญ่หลี่ วอจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการทั้งหมดหรือเป็นผู้บงการหลักที่ต้องการกำจัดหลิวเหมยเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างในตระกูลหลิวหรือเพื่อช่วงชิงอำนาจบางอย่างในวัง จางซินรวบรวมข้อสังเกตและข้อสงสัยทั้งหมดของเธอแล้วเขียนรายงานอย่างละเอียดในลักษณะที่องค์ชายสามสามารถเข้าใจได้ง่าย โดยหลีกเลี่ยงศัพท์แสงทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนแต่เน้นไปที่ตรรกะและเหตุผลเธอส่งรายงานเหล่านี้ผ่านผู้ติดตามขององค์ชายสามโดยเน้นย้ำถึงจุดที่น่าสงสัยและเสนอแนวทางในการสืบสวนเพิ่มเติมเช่นการสอบปากคำพยานบางคนซ้ำโดยใช้คำถามที่แตกต่างออกไปหรือการตรวจสอบสถานที่บางแห่งอย่างละเอียด โดยเน้นการมองหาร่องรอยที่ถูกปกปิด องค์ชายสามได้รับรายงานและเริ่มประทับใจในความสามารถของจางซินมากขึ้นเรื่อยๆพระองค์เริ่มดำเนินการสืบสวนตามแนวทางที่จางซินแนะนำโดยไม่ให้ผู้อื่นรู้ว่าแนวคิดเหล่านี้มาจากหลิวเหมยพระองค์ออกคำสั่งให้ไหอันเรียกตัวนางกำนันที่เป็นพยานเท็จมาสอบปากคำอีกครั้งโดยใช้คำถามที่จางซินเสนอและตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุองค์หญิงหลิงหลงอย่างละเอียดอีกครั้งโดยเน้นไปที่ร่องรอยการต่อสู้หรือร่องรอยการเคลื่อนย้ายศพที่อาจถูกมองข้ามไปในตอนแรก ในขณะที่การสืบสวนดำเนินไปอย่างลับๆจางซินและองค์ชายสามก็ต้องเผชิญหน้ากับความตึงเครียดและการคุกคามจากกลุ่มอำนาจมืดที่อยู่เบื้องหลังคดีการสืบสวนของพวกเขาส่งผลกระทบต่อแผนการร้ายของคนเหล่านั้นทำให้พวกเขาระแคะระคายและเริ่มพยายามตอบโต้เพื่อกำจัดจางซินออกไปจากเส้นทางการสืบสวน วันหนึ่งขณะที่จางซินกำลังนั่งอยู่ในห้องของหลิวเหมยและกำลังวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้รับมาใหม่ทันใดนั้นก็มีเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นที่หน้าประตูห้องก่อนที่ประตูจะถูกเปิดออกอย่างกระทันหันเผยให้เห็นชายฉกรรจ์ชุดดำสองคนที่มีใบหน้าโหดเหี้ยมพวกเขาตรงเข้ามาหาจางซินอย่างรวดเร็ว คุณหนูเกิดอะไรขึ้นเจ้าคะซื่อเจี๋ยที่เฝ้าอยู่ด้านนอกร้องเสียงหลงด้วยความตกใจ จางซินรู้ทันทีว่านี่คือการลอบทำร้ายเธอไม่มีเวลาคิดมากเธอพยายามถอยหลังแต่ชายฉกรรจ์คนหนึ่งก็พุ่งเข้ามาคว้าแขนของเธอไว้แน่นอีกคนหนึ่งชักมีดสั้นออกมาจากแขนเสื้อแสงจากคมมีดสะท้อนเข้าตาจางซินอย่างน่ากลัว ในเสี้ยววินาทีนั้น หยุดเดี๋ยวนี้ เสียงทรงอำนาจดังขึ้นจากด้านนอกห้องพร้อมกับเงาร่างขององค์ชายสามที่ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับองครักษ์เงาอีกสองนายที่ปราดเข้ามาขวางชายฉกรรจ์เอาไว้ได้อย่างรวดเร็ว ชายฉกรรจ์ทั้งสองคนพยายามต่อสู้แต่ก็ไม่อาจเทียบกับฝีมือขององครักษ์เงาขององค์ชายสามได้ไม่นานนักพวกเขาก็ถูกจับกุมตัวไว้ องค์ชายสามรีบตรงเข้ามาหาจางซินทันทีดวงตาของพระองค์ฉายแววกังวลอย่างเห็นได้ชัดเจ้าบาดเจ็บหรือไม่หลิวเหมยพระองค์เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่ผิดแปลกไปจากความเย็นชาที่เคยมี จางซินส่ายหน้าเล็กน้อยแม้จะรู้สึกตกใจและหวาดกลัวแต่ก็พยายามควบคุมอารมณ์ไว้หม่อมฉันไม่เป็นไรเพคะองค์ชายสามขอบพระทัยพระองค์ที่มาช่วยหม่อมฉันไว้ทัน องค์ชายสามพยักหน้าเล็กน้อยพระองค์มองไปยังชายฉกรรจ์ที่ถูกจับกุมด้วยสายตาคมกริบพวกมันเป็นใคร หม่อมฉันจะสืบให้ถึงที่สุดพะยะค่ะไหอันที่ตามมาทีหลังเอ่ยขึ้น เหตุการณ์นี้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจางซินและองค์ชายสามแน่นแฟ้นขึ้นไปอีกขั้น การทำงานร่วมกันในสถานการณ์อันตรายและการที่องค์ชายสามต้องปกป้องจางซินซ้ำและซ้ำเล่าทำให้ความผูกพันและความเชื่อใจระหว่างทั้งสองฝ่ายเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างแท้จริงองค์ชายสามเริ่มเห็นด้านที่อ่อนโยนและมุ่งมั่นของจางซินขณะที่จางซินก็เริ่มเข้าใจความซับซ้อนและความโดดเดี่ยวขององค์ชายสามรวมถึงแรงจูงใจที่แท้จริงของพระองค์ในการไขคดีนี้ซึ่งไม่ใช่แค่การค้นหาฆาตกรแต่เป็นการชำระล้างความสกปรกในวังหลวง ในช่วงเวลาที่อันตรายและตึงเครียดนี้จางซินและองค์ชายสามได้ค้นพบเบาะแสสำคัญที่ชี้ไปถึงผู้ต้องสงสัยคนแรกที่ไม่ใช่หลิวเหมยจากการสอบสวนชายฉกรรจ์ที่บุกเข้ามาทำร้ายและการวิเคราะห์ข้อมูลลับที่องค์ชายสามส่งมาให้จางซินพบว่าเบื้องหลังการลอบทำร้ายครั้งนี้เชื่อมโยงกับคุณหนูใหญ่หลิวอย่างชัดเจนและมีบุคคลสำคัญในวังหลวงอยู่เบื้องหลังนางอีกทีหนึ่ง นี่คือเบาะแสแรกที่นำไปสู่บทต่อไปของการสืบสวนที่เข้มข้นยิ่งขึ้นการร่วมมือของนักนิติวิทยาศาสตร์จากโลกอนาคตและองค์ชายผู้เย็นชาแห่งราชวงศ์ถังได้เริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริงแล้ว ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ขอขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งโปรดติดตาม EP ถัดไป